บาทอาจจะเกินบ้างก็ไม่เป็นไร
สวัสดีท่านมาดามมาถึงนะท่านก็
นะ
โอ้
หรือจะไปซื้อที่สกลอยู่สกลอ่ะ
ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะท่าน
ใช่
มีผู้ใหญ่ใจดีอยากจะซื้อไก่ KFC ให้เด็กๆนะ
ข่าวแล้วสกลน้ำท่วม
ใช่สกลน้ำท่วมแต่มันคงจะเซาท่วมแล้วล่ะ ก็อยากให้เด็กๆได้กินนะ
กินไก่ KFC
เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านก็อยากให้กินเนาะแต่ท่านก็บอกว่า รอฟังข่าวน้ำก่อนก็ได้ประมาณเนี้ย แต่เราไม่อยากเก็บเงินไว้นาน
มีผู้ใหญ่ใจดี
ใช่
ส่งเงินมาให้ซื้อไก่ KFC
ใช่ค่ะ
นะ
FC นัยโพธินั่นแหละ
โอ
ใช่
้ ทีนี้มาดามก็เลยว่าจะเดินทางไปซื้อบ่
ใช่เดินทางไปซื้อวันนี้เลย
มันอยู่ใส่ละไก่ KFC แบบนี้
ก็ เลยท่าแร่ไปก็ประมาณ
มีเหรอแถวนี้นะ
มี20ประมาณจากนี่ไปถึงนั่นก็ประมาณ25กิโลหรือประมาณ27 กิโลแหละ
ถ้าแท้ มันมีตรงไหนไม่เคยเห็นสักที
มอเกษตรไง
อยู่ในมอเกษตร
ใช่แค่ไอ้ตรงข้ามมอไอ้อะไรนะที่มันมีมอเกษตรก่อนถึงมอเกษตรอ่ะ
อ้าวคอยไม่เคยรู้มาก่อนว่าตรงนี้มี ผมเคยเห็นแต่สกลนคร
ถ้าสกลนครเราต้องขับรถไปประมาณ50กิโลอ่ะ
เออเอา
ไปกลับอ่ะ
แล้วยังไงมาดามจะ
100 กิโล
ขี่รถคันนี้ไป
คันนี้แหละคันแดงนี่แหละ
โอ้
จะได้กินตอนไหนไม่รู้
แต่ว่าบ่ได้ไปน้ำเด้มันค่านี่อยู่
ไม่จะพ่วงลากไปปะ
เออ มีข่าวดีนะทุกท่าน
ไปกลับก็ประมาณ50กิโลนิดๆอ่ะ เพื่อจะได้ไก่กินไก่ KFC นะคะไปเลย
ไปเลยบ่ ไปเลยตอนนี้เป็นบ่
ไปเลยดิ ถ้าไปเลยไม่ได้กินเด้
เออ ได้กินอยู่
อะ
ซื้อไข่มาฝากอยู่
ซื้อใคร
เอาไข่ของมันไปก่อน
ประมาณ50เลยประมาณ50โลแล้วไปกลับอ่ะ โดยประมาณนะ
จากผู้ใหญ่ใจดีแม่ตา
ใช่
เด็กๆเคยกินไก่ KFC ไหมลูก
เป็นไม่เคยกินไอ้นี่เคย
อันนี้บอกว่าเคยกิน
ลังเลลังเลละ
บอกว่าเคยกินแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่เคยกิน
ยัง ไม่เคยเห็นไข่พี่เด้ออันไก่เด้อ เอาแบบใดเนี่ยฮะเขาก็บ่จักคือกันไหม
เอา มีงบกี่บาทอ่ะ
1,000 บาท
เอาท่านให้ซื้อหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าซื้อหมดก็เหลือกิน
เหลือกินเนาะ
ถ้าซื้อหมดนะ
ไม่หรือว่าเราจะกินซื้อเป๊ปซี่อะไรด้วยเพิ่มด้วยหรือเปล่าหรือไง
กิน แล้วแต่
เพราะว่าในงบ 1,000 บาทอะต้องใช้ให้หมดนะคะ
ทาง 1,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
กินไม่หมด
กินไม่หมดเหรอ
ไม่หมด
อ้าว
มันจะมีชุดเป็นชุด299 399 499 ถ้าพันกว่านี่คือกิน
อ๋อเด้
ไม่แล้วเราจะทำยังไงอ่ะต้องถามผู้ใหญ่ใจดี
3 มื้อพอละ
โอ้เจ้าจะรู้ได้ไงว่ากินสามมื้อเด็กๆกินเจ้า
ก่อนไหม
เอาซ้ำเงินน่ะละเอาเพิ่
ก็ได้
1,000 บาทไหน
น
มาดามก็ซื้อเป็น
เรา
แต่ซื้อพวกโค้กพวกอะไรมา
ชุดไงมาดาม
ใช่
นำก็ได้ตัว
แต่เขาบอกว่า ให้ซื้อ 1,000 บาทประมาณนั้นน่ะ
ถ้ามีเป็นชุดสามคนเขาก็คนละชุดไปเเลยจะได้ไม่แย่งกัน
เออ
ก็เขาบอกว่าอย่างนี้นะตามที่เราอ่านอ่ะมันบอกให้ซื้อให้แล้วก็เราก็กินด้วยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
กินด้วยกันว่างั้น
ก็กินด้วยกันนะคะก็กินหมดแหละ
เออ
เนาะ
1,000 บาทก็เฉียดชิวอยู่ถ้ากินหมดนะถ้ากินหมดทุกคนเลยนะ
หมดแหละ ประมาณนั้นแหละ
ใช่ถ้าเกิด
อาจจะ
ไม่มี
ถ้าเหลือก็เหลือไม่เยอะให้เด็กๆเอาไว้กินเอาไว้กินพรุ่งนี้ได้อีก
ใช่ใช่ แล้วเราต้องดูก่อนว่ามันซื้ออะไรแบบในภายในอ่ะมันมีอะไรบ้างที่น่ากินนะ
เออ
นอกจากไก่อะไรประมาณด้วย
เอาว่าซื้อซะ ซื้อแต่ไก่อยู่นั่นน่ะซื้อแต่ไก่อาจจะมีเฟรนช์ฟรายมานิดหน่อยหรือจะใดกันแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ และ
ที่สำคัญอย่าลืมซอส
ไม่ลืมแล้วก็เราซื้ออาจจะซื้อแบบ
เออ
เหลือแบบเราซื้อโค้กมาอะไรก็ได้เนาะ
แม่อย่าเพิ่งล่างก็ได้
เออถ้าโค้กนี่
ประมาณโค้ก
เพื่อมันมาพ่อ
ซื้อข้างนอกก็ได้
ใช่ซื้อข้างนอกไม่ซื้อนั่นแหละค่ะ
ตรงนั้นมันอาจจะราคามันอาจจะแพงกว่า
ใช่ใช่ ได้ได้ได้
เออเอาแบบนั้นละ
โอเคประมาณนั้นเนาะ
เอาเป็นว่าตามงบนั่นละเนาะ
ตามงบค่ะ
เอา
ต้องใช้ให้หมด ไม่ใช่ไม่มันอีกอย่างไม่ใช่เงินเขาแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็เมตตาเราแล้วก็อยากให้ซื้อตามเราก็โฆษณา
เออ โอ้แสดงว่าตอนเที่ยงนี่เฮาสิได้กินไก่ KFC
อดทนนิดนึง
ตอนนี้11 โมงกว่าแล้ว
อดทนนิดนึงนะ
โอ้ โอเคงั้นสิบ่กินข้าวเด้อ
อดทนนิดนึงนะคะ
โอ้เป็นข่าวดี
ไปกลับประมาณ50 กิโลนิดๆ
มาดามคือยังสุดยอดแท้ละบัดนี้
โอ้ย สิ่งไหนเอ้ย
มาดามขี่รถลงทุนไปเลยนะพี่น้องเอ้ย
ไปค่ะ
โอ้ ที่สำคัญคืออุปสรรคนะระหว่างทางจักซิมีน้ำท่วมน้ำหยังกับบ่จัก
เบิ้งลูกค่ะ
ไปเอาเบิ้งดับนา
บ่เป็นยังค่ะ
เพื่อ
ถ้าไปนี่ถ้าเกิดว่าฝนตกจะพอดีมันตีกลับได้ถ้ากลับบ้านเลยนะ เด็
เออ
ถ้ากลับบ้านพร้อมไก่ FC เนี่ย
เด็กๆดีใจไหมลูก
ยังเด็กไม่ได้กิน
ดีใจครับ
ทำไงอ่ะ
มาดาม
มาดาม
ฮะ
ต้องมีข้อแม้นะเด็กดื้อนะไม่ต้องให้กิน
อ๋อเหรอ เออใครดื้อไม่ต้องกิน
ปาผู้ใหญ่
เด็กที่ดื้อไม่ฟังไม่ช่วยงานอ่ะ
เออ
ใจดีคงจะได้บุญอันนี้ครั้งแรกที่กินไข่ KFC
ครั้งแรกเลยเนาะ
อันน้องบอกว่า
เคยกินแล้วคนนี้น่ะ
อันนี้บอกว่าเคยกินไข่ KFC ไหมเคยอันนี้ตอบว่าเคยกินแต่ไก่ปิ้งเหมือนกัน
ไก่ปิ้ง เนาะ
อันยายบ่เคยพากินมันวะ ไก่ KFC มันจะเป็นชุด399 499 599อะไรเงี้ย
เคยเองอ่ะเคยเอง
199
400 500นะมือนึงนะ
บ่เคยเห็นนะแต่ดิ
ถ้าเกิดอันที่มันชุดใหญ่แล้วก็499นะ
ประมาณนี้แหละ 499
มันมีชุดละ199ก็มีมาดามไม่ใช่
ใช่อยู่แล้วเอาค่าชุดเอาเนาะ
ชุ
เอาที่เหลือเราก็
ห
ดละ 199ก็ได
ซื้อ
รือเอาเป็นคละชุดหลายๆชุดมามันจะได้แบบหลากหลายนะ
้
ใช่
เพราะบางชุดมันก็สิมีแบบแนวแซ่บๆต่างกันนะ
ก็มีให้เราเลือกอยู่ชุดละ
ใช่ใช่
เออ
199ชุดละ179ชุดละ 159 299
เออโอ้ดีใจมากเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีอยากให้เด็กๆกินไก่ KFC น่าย่างมาแล้วพูดนะไก่ KFC
บอกยิ่งไอ้ยนาง
KFC
เห็นบ่เอ้ยยิง
ง้อเด้อยายเด้อบอกยิ่งนะ
เห็นบ่ยาย
เออ
เอ้ยยิงกำลังแต่งหน้า
ยนางงิกนางง้อใส่กล้อง
เอ้ยยิงกำลังแต่งหน้ายาย
เอา
เออกำลังแต่งหน้าแต่งตามันก็อยากสวยเนาะ
เออ
เอ้ย
เอาหรือว่าเสียวเด็กน้อยไปน้ำโอ้ยบ่ใส่หมวกกันน็อกอีกเนาะ
เอาตัวเองยังไม่รอดเลยมาดามมูพูว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ถ้าเขาตั้งด่านนี่มันสิยาก
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออพอหมวกกันน็อกบ่ใส่นี่มันสิยาก
เดี๋ยวป้าจะซื้อไปซื้อ KFC ให้ก่อนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ไป เออ โอ้มาดามโผล่มา
อันนี้ไม่ใช่เงินมาดามมูโพด้วยชุดนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เออ
ครับ ท่านชื่อยังเหรอ เข้ากับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เป็นท่านเดียวกันกับที่สนับสนุนบ่อยๆนะถ้าเป็น
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยท่านจะใช้ชื่อว่า เจปุร้านเครื่องสำอาง
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านซื้อเครื่องสำอางที่มาเฮง
ค่ะ
ที่สำเพ็งมาเฮง
อือหือ
เออ แต่ว่าตอนนี้ท่านใช้ชื่อนามว่าอาม่าพร้อมกับครอบครัว
โอ้ค่ะสาธุนะคะอาม่าดีดี
อาม่าพร้อมครอบครัว
โอเคนะคะ
ครับเจปุร้านเครื่องสำอางมาเฮงที่สำเพ็ง เออเอาขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเนาะ
สาธุสาธุเดี๋ยวจะไปตอนนี้เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
นะครับ โอ้ขอบคุณมาก
ไปนะคะ
ขอบคุณมาดามมากๆนะครับ
ซิ่งเลย ขับรถประมาณ100อ่ะ120อ่ะ
โอ้อย่าแล่นไว้หลายเดี๋ยว อัน มัน <laughs> สิบุคุ้มเอา เออเอาค่อยๆไปละตอนไหนก็ตอนนั้นละเออ ตอนไหนก็
100ขับรถ100นี่ก็ถือว่าไวแล้วซีเอ็กอ่ะมันไวนะแล้วมันหนักด้วย
เออ
ถ้าล้มมาก็เจ็บซี่น่ะ
เออเจ็บซีนอยู่เนาะ
เจ็บนะเนี่ยเคยล้มมาแล้ว
อย่าเออเรื่องขับรถเนี่ยมาดาม ระวังระวังหน่อยเด้อ ว่า มาดาม <laughs> บ่ค่อยเบิ่งรถเลยเท่าที่ขี่รถตามมานี่มาดามหลายเทื่อแล้วก็เลยเฮามาดามบ่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาแน่
ไม่มันมี เรามีกระจกอยู่ไงเราไม่ค่อยสนใจอยู่ข้างๆน่ะแต่ข้างอยู่
เออ เอออันขับรถอันระวังแน่
ได้
เออเบิ่งหน้าเบิ่งหลังแน่เด้อเออเป็นห่วง
แล้วเราก็จะ พยายามไม่ถ่ายคลิปเวลาขับรถ
เออเออดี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 
เพราะว่าเราถ้าขับรถเร็วเราจะไม่ถ่ายเลย
ก่อน ก่อนเลี้ยวกัเบิ่งกระจกหน้ากระจกหลังเบิ่งบ่พองวกไปนำเออ งวกไปเบิ่งให้แน่ใจกระจกมันตัวเด้
ไปนะ
ครับครับผม โอเคขอบคุณมาดามมากๆ
ว่างวดนึง ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เบิ่งเนี่ยกระจกเนี่ยละขี้ไฟ
เออ
ช่วงเพิ่นขี้ไฟหันเข้าเล่นอะไร
เออ
รถอัน ส่งน้ำแข็งหันปอปาดดากหันยังทำนี่งวด
เอาทุกท่านก็เป็นข่าวดีนะฮะจากผู้ใหญ่ใจดีนะ
มื้อนี้
อาม่าพร้อมครอบครัวนะทุกท่าน
บ่เบิ่งกระจกก็น่าสิเงือกเบิ่งตอนสิท่วม
เป็นครั้งแรกของเด็กๆที่จะได้กินไก่ KFC
ยายยังบ่ฮู้ไก่
นะ
FC บาด
ไก่ KFC
ยังบ่เคยเห็น
ไก่ KFC ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในห้าง เป็นไก่ที่อร่อยที่สุดใน โอ้นถ้าเป็นไก่ KFC ส่วนใหญ่ก็จะ ถ้าบ่มีเงินอีหลีซื้อกินบ่ได้อ่ะ ลำพังเฮาแบบชาวไร่ชาวนาเนี่ยเฮาเสียดายเงินเอากินเทื่อนึงตอนนึงเลย500นะเฮาสิซื้อจังไดล่ะ <laughs> เออตอนนึงนี่
อร่อยเที่ยวมันต้องอยู่สกลนครอ่ะ
เออ
บ่แม่นเฮ็ด FC
แต่ถ้าจะอร่อยจริงนี่ต้องไปนั่งกินอยู่ร้านเนาะ เออ
สกลนครอ่ะ
แซ่บคือกันหมดละ เออ รสชาติเดียวกัน
เหมือนกันหมดนั่นแหละ เขาแยกสาขาเฉยๆ ไปกลับ 100 กิโลมันไม่ไหวไง
อ่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่เมตตาเด็กๆนะท่านให้กินไก่ KFC ครั้งแรก ในชีวิตพี่น้องเอ้ย ปาดคือสิเลียหอนมือเนาะ ตอนแรกนี่ ตอนเที่ยงนี่แหละเนาะ เออ เอาส่งกำลังใจให้มาดามขับรถดีๆเด้อ เออ ค่อยๆไปเด้อมาดามเด้อ
ขับรถดีๆนะครับ
เออ เด็กน้อยได้กินไก่ KFC มื้อนี้พี่น้องเอ้ย จากอาม่าพร้อมครอบครัวนะท่าน นะครับ อาม่าเนี่ยติดต่อผมมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วล่ะนะครับ เออ เดี๋ยวเหลือไม่เป็นไรลูก